ก็หลอกอาจารย์เล่ ก็หลอกกับเป็นเนื้อโก วัยรุ่นนาดีฮัดโลก บ้านโรจางมาหมาด
เห็นไหมครับ
ทำธุรกิจได้ <laughs> ทำว่า
วิธีลอกใบจากนะครับ สาธิตมั่งเหรอ
อันนี้เลยกีบไงว่าไม่ตีนะ แล้วก็ ขึ้นมาเลยปื๊ด
อะไรมึงแกมึงหมดเลย
เอาเมตรหนึ่ง วิธี ลอกใบจาก ภาษาภาคใต้ก็ ง่ายๆ ไม่ยากถ้าเรียน <laughs> ถ้าไม่เรียนยาก <laughs> บางคนขีบกับปากนะ แต่ ปากก็อยู่ควันแดงหมด พอขีบกับปากงั้นบางขีบกับตีนไม่แลบก็ไม่สะอาดแต่ว่าเราตัดปลายที่ เดี๋ยวพอ เราขีบกับตีนปะนี่มันก็ แต่เดี๋ยวหัวนี่ก็เราตัดตุ่มเลยหัวที่ยศตีน หัวนี่เดี๋ยวตัดแข้งนี่ไม่เอาเลยแต่หัวที่ยศตี ใช่ไหมนี่เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวเราตัดแข้งนี่พอเราเดี๋ยวเอาไปใช้ แต่นี่ตุ่มไปเลยผมยศตี มันไม่สะอาดเล่นะแต่ว่าบางคนก็ขีบกับปากทั้งฟันนี่แดงหมด ไม่ได้ เสียสวยหมด
นี่ครับ